ดีกว่าง่ายกว่าสำหรับลูกค้าธนาคารออมสิน ด้วยประกันชีวิตเกษียณทวีสุข เก้าสิบทับหนึ่ง ประกันชีวิตแบบบำนาญที่จะช่วยเสริมความมั่นใจในการออมเงินไว้ใช้หลังเกษียณ ดีกว่าด้วยการจ่ายเบี้ยเพียงครั้งเดียว แต่คุ้มครองคุณจนถึงอายุ เก้าสิบ ปี การันตีผลตอบแทนว่าจะได้รับเงินบำนาญปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน สูงสุดถึง สามสิบเอ็ด ปี คุ้มครองเงินต้นให้กับผู้เอาประกันภัยในกรณีเสียชีวิต โดยจะถูกส่งมอบให้กับผู้รับผลประโยชน์ มั่นใจได้ว่าเงินจะไม่สูญหายไปไหน สามารถนำเบี้ยประกันไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สามแสน บาท และไม่จำเป็นต้องตอบคำถามสุขภาพ ง่ายกว่า ลูกค้าธนาคารออมสินสามารถซื้อประกันชีวิตเกษียณทวีสุข เก้าสิบทับหนึ่ง ได้ทุกที่ด้วยตัวเอง ผ่านแอปพลิเคชัน mymo เพียงแค่ ผู้เอาประกันภัยต้องอยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี ผู้เอาประกันภัยสามารถเลือกจำนวนเงินเอาประกันภัยขั้นต่ำที่ ห้าหมื่น บาท และสูงสุดอยู่ที่ สองแสน บาท ซื้อได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง อัตราเบี้ยประกันภัยจะถูกคำนวณโดยอัตโนมัติ ขึ้นอยู่กับอายุและเพศของผู้เอาประกัน และระบุผู้รับผลประโยชน์ได้สูงสุด สอง คน ขอยกตัวอย่างการจ่ายเบี้ยประกันและผลตอบแทนให้เห็นภาพกันค่ะ สมมุติว่าผู้เอาประกันภัยเป็นเพศชาย อายุ สามสิบ ปี เลือกทุนประกันเอาไว้ที่ ห้าหมื่น บาท ก็จะต้องจ่ายเบี้ยประกันเพียงครั้งเดียว เป็นเงิน ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งตรงนี้มาจากอายุและเพศของผู้เอาประกันภัย ที่ระบบคิดคำนวณให้โดยอัตโนมัติ แปลว่าเบี้ยประกันของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะคะ มาดูที่ผลตอบแทนกันบ้าง เมื่อเข้าวัยเกษียณอายุครบ หกสิบ ปี ก็จะได้รับเงินบำนาญปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันที่ได้ทำเอาไว้ จากเมื่อกี้เลือกทุนประกันเอาไว้ที่ ห้าหมื่น บาท เมื่ออายุครบ หกสิบ ปี ก็จะได้เงินบำนาญปีละ ห้าพัน บาทไปเรื่อยๆ จนอายุครบ เก้าสิบ ปี รวมรับผลประโยชน์สูงสุดถึง สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันที่ได้ทำเอาไว้ค่ะ แล้วในกรณีผู้เอาประกันภัยเกิดเสียชีวิตก่อนได้รับเงินบำนาญจนครบ ก็ไม่ต้องกังวลว่าเบี้ยประกันที่จ่ายไปจะสูญเปล่า เพราะยังได้รับความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตดังนี้ค่ะ กรณีแรกเสียชีวิตก่อนอายุ หกสิบ ปี ผู้รับผลประโยชน์จะได้รับเงิน หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกัน หรือจำนวนเท่ากับมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์ ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนไหนจะได้มากกว่ากันค่ะ กรณีที่สอง เสียชีวิตระหว่างอายุ หกสิบถึงเก้าสิบ ปี ผู้รับผลประโยชน์จะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยประกันที่จ่ายมาแล้วทั้งหมด หักจากเงินบำนาญที่รับไปแล้วค่ะ ขอย้ำข้อดีประกันชีวิตเกษียณทวีสุข เก้าสิบทับหนึ่ง กันอีกครั้งนะคะ จ่ายเบี้ยเพียงครั้งเดียว คุ้มครองคุณจนถึงอายุ เก้าสิบ ปี การันตีผลตอบแทน รับบำนาญปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน สูงสุด สามสิบเอ็ด ปี ลดหย่อนภาษีได้ สูงสุด สามแสน บาท คุ้มครองเงินต้นในกรณีเสียชีวิต รับประกันชีวิตโดย บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และไม่จำเป็นต้องตอบคำถามสุขภาพ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม